คุณจะต้องพักผ่อนเพื่อเดินหน้าต่อไป ตอนที่ สอง การวางแผนตามลำดับ ยี่สิบหก ธันวา ปีคศ สองพันเก้าสิบหก ณ เอฟ แอล ที โฟร์ ลีฟ เทคโนโลยี ฉันไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลากี่ปี ก่อนที่มันจะสร้างเสร็จ แต่ในที่สุดเราก็ก้าวเข้าสู่ก้าวแรกแล้ว ขั้นตอนแรกคือ การนำและออกแบบระบบที่สามารถเข้าด้วยกันได้ โปรเจกต์ด้านพลังงาน ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อมขนาดใหญ่ ชื่อของโปรเจกต์นี้คือ เอส เค เป็นชื่อที่ย่อมาจากโครงการขุดค้นทรัพยากรใต้ทะเล และกำจัดวัสดุมีพิษในทะเล โดยใช้เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ฟิวชั่น และในโปรเจกต์นี้แฝงความหมายของวิธีการหลบหนีเอาไว้ด้วย แนวคิดนี้เริ่มสร้างขึ้นมาเมื่อ สาม ปีก่อน ในเดือนสิงหาคม ปี สองพันเก้าสิบสาม ซึ่งเป็นหนึ่งปีหลังจากที่เกิดเหตุที่โอกินาวาในครั้งนั้น เหตุการณ์ที่ทัศยะว่ามานั้นสามารถไปติดตามได้ใน The Movie ภาคย้อนอดีตนะครับ จนถึงตอนนี้เราได้พัฒนาทั้ง loop cast อุปกรณ์ร่อน หรือเตาปฏิกรณ์ ทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งเพื่อระบบนี้ทั้งสิ้น แล้วชิ้นส่วนสุดท้ายนั้นก็จะทำให้เราไปถึงเป้าหมาย เรายังมีเวลาอีกนาน เพราะงั้นต้องให้ความสำคัญกับโปรเจกต์ก่อน ขออภัยที่รบกวนค่ะ คุณชาย มีอะไรหรือครับ มีคนแจ้งมาว่า ท่านคุโรบะ มิซึงุ มีประสงค์จะขอพบคุณชายนะคะ จะให้ทำยังไงดีคะ อืม หน้าที่หลักของตระกูลคุโรบะ คือทำงานด้านข่าวกรองในฐานะสาขาหนึ่งของตระกูลโยสึบะ เอฟ แอล ที ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนของตระกูลโยสึบะไม่ได้อยู่ในขอบเขตอำนาจของเขา และฉันก็แน่ใจว่าเขาไม่เคยมาที่นี่ เขาต้องการอะไรกันแน่นะ จะไปพบครับ ช่วยจัดการห้องนัดพบแบบออฟไลน์ด้วยนะครับ ณ ห้องรับแขก ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ คุณคุโรบะ ไม่ได้พบกันตั้งแต่หน้าร้อนเลยนะครับ แต่ก็ดีใจที่ได้พบนะครับ นั่นสินะ คุโรบะ มิซึงุ เป็นหัวหน้าตระกูลคุโรบะ และเป็นพ่อของอายาโกะและฟูมิยะ ฟูมิยะเป็นหนึ่งในว่าที่เจ้าบ้านโยสึบะคนต่อไป ฉันได้ช่วยชีวิตเขาไว้ในตอนที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสจากฝีมือของโจกงจิน ดูเหมือนท่าทีที่ไม่ดีของเขาที่มีต่อฉันนั้นจะไม่ได้มาจากการที่เขาเป็นหนี้ชีวิตฉัน ขอถามหน่อยได้ไหมครับ มีธุระอะไร งานฉลองปีใหม่นะ อย่าไปซะ ผมไม่มีกำหนดจะไปเข้าร่วมงานตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ อะไรนะ บุคคลเพียงคนเดียวที่ท่านเจ้าบ้านสั่งให้ไปร่วมงานมีแค่มิยุกิเท่านั้นนี่ครับ เรื่องนี้ทำไมไม่บอกมิยุกิโดยตรงล่ะครับ ท่านเจ้าบ้านคงไม่ยอมรับหากเราปฏิเสธที่จะไปใช่ไหมครับ และผมก็เข้าใจนะครับ ว่าทำไมถึงมาก่อนเวลานั้น เพื่อที่จะเสนอชื่อภูมิยะก็คงอยากได้ผลงานอีกหน่อย นายเดาผิดแล้ว เด็กคนนั้นน่ะจิตใจอ่อนโยนเกินกว่าจะเป็นผู้นำตระกูลโยซึบะ ถ้าดูในแง่ของพลังเวท ฉันเองก็คิดว่ามิยุกิเหมาะสมจะเป็นเจ้าบ้านคนต่อไป ถ้างั้นที่บอกว่ายังเร็วเกินไปหมายความว่ายังไงล่ะครับ งานอวยพรปีใหม่ครั้งหน้าจะเป็นการประกาศชื่อเจ้าบ้านคนถัดไป และคุณมายะตั้งใจจะระบุชื่อมิยุกิ เป็นมิยุกิตามที่คาดไว้ โห งั้นเหรอครับ แต่จนกว่าจะเคลียร์เงื่อนไขสำคัญข้อหนึ่งได้เสียก่อน ฉันคิดว่าการระบุมิยุกิเป็นเจ้าบ้านนั้นควรจะเลื่อนออกไปก่อน ไม่ใช่แค่ฉันหรอกนะ ชิอิบะ มาชิบะ ชิบะตะ ชิสึกะ ทั้งสี่ตระกูลต่างก็คิดเหมือนเหมือนกัน หมายความว่าเจ้าบ้านย่อยยกเว้นตระกูล มุกุระกับสุกุบะมีความเห็นร่วมกันสินะครับ แล้วเงื่อนไขสำคัญที่ว่าคือ เรื่องการจัดการกับเธอยังไงล่ะ อีกแค่สองปีซากุระอิมินามิร่างดัดแปลงซากุระซีรีส์ก็จะมีฝีมือเพียงพอที่จะเป็นการเดียนของโยสึบะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงเราก็จะจัดการให้เธอได้เรียนจบมหาวิทยาลัยเวทมนต์ และหลังจากนั้นก็จะให้ได้เข้าร่วมครอบครองเงินทุนดำเนินกิจการของโยสึบะในฐานะทอรัสซินเบอร์ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำงานให้กองกำลังป้องกันประเทศอีก จะให้ปลดประจำการจากตำแหน่งเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการพิเศษได้ โอ้จริงด้วย หุ้นของบริษัท เอฟ แอล ที ที่ฝากไว้กับพ่อของเธอนะจะแปลงเป็นชื่อของเธอ แต่การมีอยู่ของเธอนั้นจะประกาศให้บุคคลภายนอกรู้ไม่ได้ ก็เลยตั้งเป็นประธานบริษัทไม่ได้ แต่ก็ได้เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของ เอฟ แอล ที เชียวนะ เรื่องพวกนั้นน่ะผมไม่สนใจหรอกครับ เรื่องที่คุณพูดมาเมื่อกี้ทั้งหมดนะคุณคุโรบะตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้ไม่ใช่หรือครับ ให้สัญญาปากเปล่าแบบนี้ ดีไม่ดีอาจจะถูกเข้าใจว่ามีเจตนาทรยศก็ได้นะครับ เปล่า ฉันไม่ได้ตั้งใจแบบนั้น คุณคุโรบะ คนที่ตัดสินใจเรื่องการเข้าร่วมงานอวยพรปีใหม่ของมิยุกิ คือท่านเจ้าบ้าน ท่านน้านะครับ และผมคิดว่าคุณคงเข้าใจว่าผมกับมิยุกิไม่สามารถปฏิเสธมันได้ ถึงงั้นก็เถอะ ฉันไม่อยากให้ฟูมิยะหรืออายาโกะต้องเสียใจ พูดจริงเหรอครับ ฉันเองก็ไม่อยากทำหรอกนะ ฉันเองว่าจะวางตัวเป็นกลาง ถึงใจฉันจะเป็นศัตรูกับเธอ แต่ก็จะไม่ลงมือเพื่อเห็นแก่ลูกของฉันที่ชอบเธอ ทำไมคุณถึงอยากแยกมิยุกิออกจากผมล่ะ ถึงแม้ผมจะถาม แต่คุณก็คงไม่ยอมตอบงั้นสินะ อืม ถ้าไปถึงบ้านหลักภายในเวลาที่กำหนด ฉันจะตอบให้ บ้านชิบะ คุณมิยุกิไม่ได้เจอกันนานเลยนะ ดีใจที่คุณสบายดี คุณโยกะเองก็ไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ แล้วก็ยังผ่านไปไม่ถึงปีเลยด้วยซ้ำ ซึคุบะโยกะ เธอเป็นลูกสาวคนโตของตระกูลซึคุบะ และเป็นหนึ่งในว่าที่เจ้าบ้านโยซึบะคนต่อไป อดีตรองประธานนักเรียนโรงเรียนมัธยมที่หนึ่ง ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยเวทมนต์ เธอทำตัวเป็นกลาง แตกต่างกับคัตสึชิเงะผู้ที่เป็นเจ้าบ้านคนต่อไปที่เป็นศัตรูกับฉัน ส่วนภูมิยะคงนั้นเป็นมิตรกับฉัน ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเธอจะมาเยี่ยม เพราะเราเป็นกลางไม่ก้าวก่ายกันและกัน ฉันไม่รู้ว่าเธอต้องการอะไร คุณมิยากิก็เป็นประธานสภานักเรียนมัธยมศึกษาชั้นปีที่สองใช่ไหมคะ ค่ะ ทราบดีเหมือนกันนี่คะ ก็เป็นโรงเรียนเก่าของฉันนี่คะ ได้ยินมาว่าผลงานสะดุดตาเลยนี่คะ ทำตัวเด่นแบบนั้นมันจะดีหรือไง จริงๆแล้วก็รู้อยู่แล้วค่ะว่าในตอนนี้ไม่เหมาะที่จะทำตัวเด่นเกินไป แต่คิดว่าถ้าออมมือมากเกินไป เดี๋ยวจะเสียมารยาทกับอีกฝ่าย ก็เลยเผลอไปหน่อยนะคะ ก็รู้อยู่ แต่ถ้าออมมือให้ก็เสียมารยาทใช่ไหมล่ะ คุณยูกะเองก็ใกล้จะเรียนจบแล้วสินะคะ จ้ะ แต่จะว่าไปจะกลับไปต่อปริญญาโทน่ะ จะดีเหรือคะ ไม่ไปช่วยงานตระกูลหลักเหรือคะ จะเอาวิทยาการที่ปิดเป็นความลับของโยซึบะไปรั่วไหลในมหาลัยที่นี่เหรอ ดูเหมือนเขาจะไล่ให้ไปเพิ่มมูลค่าให้กับตัวเองหน่อยน่ะ ถึงจะป่านนี้แล้วก็เถอะ เออ ฉันนำน้ำชามาเสิร์ฟให้ค่ะ ขอบคุณจ้ะมินามิจัง ว่าแต่คุณยูกะวันนี้มีธุระอะไรหรือคะ งานอวยพรปีใหม่ปีนี้น่ะ ทำไมเราไม่ไปบ้านหลักด้วยกันล่ะ นั่งรถไปด้วยกันกับฉันสิ ขอทราบเหตุผลหน่อยจะได้ไหมคะ เหตุผลเหรอ ไม่พูดไม่ได้เหรอ จี เข้าใจละ เหตุผลก็คือ ฉันไม่มีผู้คุ้มกันแล้ว ไม่มีแล้ว คุณจะบอกว่าเธอตายแล้วเหรอ ขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ ฉันคิดว่าใช้คำพูดแบบนั้นน่ะ ไม่เหมาะหรอกนะ การปกป้องฉันด้วยชีวิตเป็นหน้าที่ของเธอ และเธอก็ทำหน้าที่ของเธอแล้ว และจากนี้ไป เธอก็ไม่จำเป็นจะต้องมาหวั่นกับการเป็นตัวตายตัวแทนของฉันอีกแล้ว ถ้าโลกหน้ามีอยู่จริง เธออาจจะถอนหายใจโล่งอกอยู่ก็ได้ ว่าไม่ได้มาหัวปั่นกับเด็กเอาแต่ใจคนนั้นอีก ถึงแม้จะเป็นหน้าที่ในฐานะการเดียน แต่เธอก็ยอมตายเพื่อปกป้องคุณ ถึงแม้จะเป็นแค่เรื่องล้อเล่น แต่มันก็เป็นการไม่ให้เกียรติเธอนะคะ หืม การเดียนของคุณมิยุกิ คือพี่ชายนี่นะ ขอโทษด้วยที่พูดอะไรทำให้ไม่พอใจ ไม่ใช่แค่พี่ชายของฉันเท่านั้นหรอกนะคะ คุณคัตสึชิเงะเองก็ให้ความสำคัญกับการเดียนอย่างคุณโคโตนะไม่ใช่เหรอคะ แหม คุณก็รู้ใช่ไหมล่ะ ว่าสองคนนั้นเขา ก็งั้นๆกันไง นอกจากนี้ต่อให้ท่านพี่กับฉันจะไม่ได้ร่วมทางไปกับคุณด้วย แต่แค่เรื่องผู้คุ้มกันตระกูลสึกุบะก็จัดการให้ได้ทันทีไม่ใช่เหรอคะ มีไม่กี่คนหรอกนะที่มีฝีมือระดับพี่ชายของคุณน่ะ และ นอกจากนี้ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องเลวร้ายสำหรับคุณมิยุกินะ เรื่องนั่งแท็กซี่ไปถึงบ้านหลักเลยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว และคุณทัศยะเองก็มีแต่ใบขับขี่จักรยานยนต์ไม่ใช่หรือไง แต่คุณหลักจะไปรับฉันที่สถานี เราทำแบบนั้นเป็นเรื่องปกติ ฉันคิดว่าคุณมิยุกิไม่ควรทำแบบนั้นในครั้งนี้นะคะ คุณยูกะ คุณรู้อะไรมาหรือคะ เรื่องนั้นฉันบอกไม่ได้ ทำไมถึงทำแบบเดียวกับปีก่อนๆไม่ได้ล่ะคะ ถ้าไปด้วยกันกับคุณยูกะจะได้ประโยชน์อะไรขึ้นมางั้นเหรอคะ เรื่องนั้นก็บอกไม่ได้เหมือนกัน งั้นเหรอคะ คุณยูกะเป็นจอมขมังเวทที่เชี่ยวชาญเวทมนต์แทรกแซงจิตใจดีกว่าฉัน ฉันไม่มีทางทำให้เธอสารภาพออกมาได้ แม้ว่าจะใช้เวทมนต์ เรื่องข้อเสนอนั้นขอปรึกษากับท่านพี่ก่อนนะคะ และฉันจะโทรไปให้คำตอบค่ะ อย่างนั้นเองเหรอ ฉันหวังว่าจะได้คำตอบดีๆนะจ๊ะ เพื่อประโยชน์ของเราทั้งสองฝ่าย คุณยูกะเขาพูดแบบนั้นเหรอ ค่ะ ดูเหมือนจะไม่ได้ตั้งใจปกปิดเรื่องที่เธอไปรู้มา ต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นแน่นอน จากที่นี่ไปจนถึงบ้านหลัก เมื่อรวมการข่มขู่ของคุณมิตสึงุแล้ว มีการวางแผนลอบโจมตีพวกเรางั้นสินะ เป้าหมายเป็นใคร มิยุกิ หรือว่าเรา มิสึงุกับยูกะกำลังวางแผนอะไรอยู่กันแน่ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะครับ ตอนนี้มาช้าหน่อยเพราะว่ามีแต่คุยกันทั้งตอนเลย แถมบางคำก็แปลยากมาก ถ้าแปลผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยครับ สามารถพิมพ์บอกได้ที่ใต้คอมเมนต์ ถ้าชอบก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป บ๊ายบายครับ
And what tomorrow will bring, we will meet it together. Just me.